โฟร์ดีบ็อกเกอร์ 4P Gamer
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็เอ็นเดอร์คุงกับเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ World in a Jar กับแขกรับเชิญสองท่านนะครับคือคุณพีครับแล้วก็คุณครูนะครับผม
โอ๊ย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 เอนเดอร์
เออโดนตีเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่นี่ อ้าวเริ่มสงครามใช่ไหมฮะ
ใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
โอ้โห
อาจจะลึกๆก่อนโยมอาจจะลึกๆก่อน
โยนอะไรโยนเธอลงทะเลลา
อาจจะ
อยากเอาเธอนั้นไปตุยทะเล อยากดันนิสัยเอนเดอร์เป็นเกย์
ฮะ
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
เอนเดอร์เราพี่ล้อเล่น
What the ไอ้ผมก็เฮฮานะเรื่องนี้ไอ้พวกเรื่องอ่ะสาววายจิ้นไง
เดี๋ยวเลย อ๋อ
ถาวายจิ้น
ล้อเล่นแต่เอาเรื่องจริงมาล้อฮะ
ใช่สาววายจิ้นผมก็แบบเฮฮาใช่ป่ะเหมือนพี่ใช่ไหม
ตอน
เอ้ยเอ้ยแล้วคุณครูเป็นจริง
part ที่แล้วนี่ part ที่แล้วนี่ผมไปอยู่บ้านนู้นพวกคุณนอนกันสองคนนี่แสดงว่าพวกคุณกินกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ๆอ๋ออร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
โอ้อร่อย
รสชาติกุ้งเผา
เนี่ย
ด้วย
สุดยอดเลย
โอ้ดี
เอนเดอร์ชอบพูดเองเองครับ
โอ้โหมันเจอความจริงแล้วเนี่ยผมถึงกับช็อกโกแลตเลย
ตายแล้ว
ช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลตเลยทีเดียวอร่อยอะหวาน
ตอนนี้เอนเดอร์จะทำอะไรครับเนี่ยจะรื้อบ้านนะทิ้งใช่ไหมครับ
มันจะสงสัยว่า
เอนเดอร์อย่าลืมบ้านนะได้ข่าว
ทำไมครับ
อย่าลืมบ้านนะขอเหตุผลนะ
มัน ไม่ art อ่ะ
มันไม่อาร์ต
เอ๊ะอ่ะในนี้สร้างเองนะเนี่ยแล้วก็ด่าของตัวเองใช่ไหม
ตัวเองทำเองกับมือเลยไม่ใช่เหรอ
เออแม่งมันซักอ่ะ ทวินซักเลย
โหขนาด
ไป
ลอง
โอ้
อย่าบ้านกัน
เอนเดอร์ครับมีหมูครับเอนเดอร์ครับมีหมู
ใจเย็นเนี่ย
หมูหมี
เออยังไม่ได้พาพวกนี้มาเลยหมูหมี
เฮ้ยอันนี้คือคุกเอาไว้ขัง
หมูหมี ขังใครครับ
กลุ่มโจรสลัด
โจรตำรวจ
โจรยังโหลด
ผวนผมว่ามันต้องผวนได้แต่ผวนยังไงอะ
ไก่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 ขอไข่หน่อย
เก็บ
เฮ้ยดูไข่หน่อยสิ
เก็บอีก
มีแกะด้วยแกะ
คนละอันครับคนละอันใจเย็น
ในแกะมีไข่
เขาบอกว่าถ้าใช้หินอย่างเงี้ยแล้วซอมบี้ไม่เกิดจริงว่ะครับ
เอ้ยมีความเชื่อยังมีเสื้อใส่นะ
ฮะเกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยผมเห็นวัวเว้ยวัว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 อยู่นู่นวัวอยู่นู่น
เอนเดอร์ชอบ เล่นแต่เรา ครับ
วัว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 นั่นไงวัววัวเอาอะไรไปล่อเอาอะไรไปล่อเอาอะไรไปล่อ
ไหนไหนไหน
เอา
อะไรไปล่อวัว
เอาเอื้องครับ
เอาอะไรไปล่อวัวทุย
เรื่อง เดี๋ยวผมเอาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเก็บไปเลยเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมเอาให้
ผมโดน iron golem ตบอีกไหมอ่ะนั่งตบทีผมเจ็บหน้าเลยนะ
เจ็บนะบินเลยทีเดียวจังหวะนี้ มันเจอเสียงอะไรวะ เสียงอะไรดังเคงเพลง
เสียงบ้านแก
อ๋อเก็บขวด
วอดอันนี้ครับที่
เอาอะไรไปล่ออะไรไปล่อ
ครูเอาไป
ไปล่อมัน
ปล่อยเขาให้สองคนผมย้าย
เฮ้ย
จะขุดยังไงอะขุด
บ้านแล้ว
ก็มาทางนี้อ้าวแม่งไปไกลแล้วทำไง
นี่พี่กุ้งจองบ้านช้าไม่รู้ด้วยนะอันนี้บ้านคุณครู
มีจองบ้านช้าด้วย
เออ เราตกลงกันแล้วว่าใครมาถึงก่อนได้ก่อน
มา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 
แล้ว
มาล่อล่อล่อมาล่อมาไอ้หนู
มาเร็ว
ตามมาตามมา
เร็ว ล่อวัวเข้าล่อเร็วจะได้มีวัวเพิ่มอีกเอ้ยไม่ใช่คนละล่อ
ตามโคมา ตามบัวมา มามามาตามมาตามมา ตามมานี่เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
มาดิเร็ว
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา
มาเข้ามาดิ
เข้ามาให้กูเข้าไม่ได้ทางตัน
เอา เดี๋ยวผมดันวัวให้พี่ล่อไป
ดันวัว
เออ
ดันบัวดันวัวหรือผสมพันธุ์กับวัว
อ๋อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กับวัว
มานี่ดิเบื้อง
ไอ้เบือกเลยเหรอใจเย็นใจเย็นพี่คือพวกเราถ่ายกันพวกเราแคร์กันอยู่นะ
ลงไป
โอเคโอเคมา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 
อ๋อเหรอ นั่นแหละครับ กระเด็บ
มามามา มามา
ไปดิ ไป
มามา มามา
เหมือนผมไม่ทำอะไรวัวเลยเอาเอ็นเดอร์ลง
วัววัวมาวัวมาวัวมาวัว
ตั้งใจตั้งใจ
ทำไม
วัววัวมามามาลุกมาเลย
ผมเปิดประตูให้แป๊บนึงเดี๋ยวนะแกเอาก่อน
นะเราไปเอาวัวอ๋อวัวเห็ดสองตัวก็พอ
อ้าวมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่พอ
น่าจะได้ เฮ้ย
สอง
เอนเดอร์วับ
เราเอาฟางข้าวให้มันเคี้ยวเอื้องกันได้
มานี่เร็ว เมียวเมียว
เหมียวเหมียวอะไรนะมันวัว จะบ้าเหรอ
คุณครูครับ มีหญ้ากี่อันนะครับ
เนี่ยเอาฟางข้าวฟางข้าวไปทำอะไร
อ่ะพี่ รอวัวไปต่อครับ
มีหญ้ากี่อันคน ผมขอสัก200
เนี่ย เอาไปเอนเดอร์เอาไปมีอยู่อันเดียว
โอ้โห
อันเดียวเองเหรอ
จะบ้าอะไรครับเอนเดอร์เอาตั้ง200โอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวผม
200สักสองใบไหม
แบงค์ร้อยเก่าๆสักสองใบไหม
ยังรอยเก่าๆ what the hell
นี่คุณครูไอ้วัวมันตัวผู้ตัวเมีย
มันก็ตัวผู้
ผมไม่รู้อ่ะผม
ไป
บอกว่าให้ดูที่ข้างๆไข่นะจะรู้ว่ามันใหญ่แค่ไหน
อืมแล้วถ้าเป็นตัวเมียมีไข่ด้วยเหรอครับ
เอ้ยมันอาจจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเอ้ยตัวเมียทั้งหมด
ตัวเมียมีรังไข่ครับพอจะแทนกันได้ไหม
โอ้โห
พี่พี่พี่
คนละเรื่องเลย
พี่อันนี้คือเรากำลังเล่นมุกกันอย่าเอาหลักชีววิทยามาเกี่ยวพันนะ
โอ้โห อะไรวะ
เอนเดอร์
บางที
เอา
ทำเสีย self เลยเหรอ
ของไปส่งก่อนเอาของไปส่ง
วัวตายลากมาตั้งนานเราลากก็ฆ่าเอง
ใจเย็นใจเย็น
ราชาปัด
ร้ายยาอย่าเข้า
คุณ
คุณทำไมต้องฆ่าวัว
ราชา
อย่าไปทำมันอย่างนั้นวัวทำอะไรผิด วัวไม่ผิดนะวัวไม่ผิด
ตายแล้วเย้
ตายแล้วโอเอนเดอร์ฆ่าวัวบาปนะครับเนี่ยตกนรก
โอ้
วัวแล้วเราก็สร้างวัวใหม่นี่วัวมันสองตัวมันชนหน้ากัน
สร้างวัวใหม่ สร้างวัวใหม่ด้วย
แล้วมันก็
what the hell
ออกมาตัวหนึ่ง
สร้างตัวใหม่ แล้วไม่
นี่ไง
มาทำซุปแล้วครับเดี๋ยว
มีลูกแล้วเราเนื้อมาแจกกันไง
เก็บ เก็บ ผมเอาไอ้นี่มาแล้วขี้เกียจนับภารกิจนะครับแม่งเยอะมาก
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าข้างบน
เออดีว่ะ
ไว้เดี๋ยวผมไปใส่ใน description แล้วกันว่าทำอะไรไปแล้วนะ
ทำอะไรไปแล้ว
ในคลิป ชั่นนี้ตายยังครับ
ไม่ใช่
อ่ะ
ยังไม่ตาย
นั่นมัน destination หรือเปล่า
เฮ้ย skeleton อุ้ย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 
มันเดี๋ยว
อุ้ย
โอจะแตก
เกิดการต่อสู้ขึ้นในบ้านโอ้โหมีซอมบี้
เฮ้ยพี่กุ้งไปจองบ้านยังอยากนอนบ้านหลังไหน
ซอมบี้ skeleton อุ้ยอุ้ย
นอนมีหลายหลังนะครับก็หลังนี้หนึ่งไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดียเดียเดีย
ไม่ใช่คือ
เดีย
อีกประมาณ พรุ่งนี้กลางคืนเราจะเผาบ้านหลังนั้นทิ้ง
วอดโคตรโหด
ไอ้ creeper โอ้โหระเบิด
คุณครูไม่ช่วย
พี่ครูอยู่ไหนวะ
เกาะวิลเลจมั้ง
เกาะวิลเลจเลยเหรอไกลนั่นน่ะ
ก็นี่ไงมันกว้างนี่ก็จะทำเป็นบ้าน
เดี๋ยวผม
โอ้ตาย
เลย
อ้าวพี่ครูดับอนาถเลดอินพี
มาเกิดในขวดโหล
เดี๋ยวนะ แต่พวก iron golem มันไม่ช่วยเหรอ
ไม่เห็นช่วยนะก็เฉย
มันไม่เห็น
เดี๋ยวผมเติมอาหารสักครู่ครับโอเค ไปแล้ว
โอ้ยซอมบี้
พี่ครูครับเอาอาหารไปสักครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ
โอ
เออเออ
ๆมีโอ้อาหารขอบคุณ
้
เออ
ครับขอบคุณขอบคุณ โอ้โหครึ่ง
เออ
ไม่ต้องสงสัยเสียงอันนี้นี่คุณโดนอะไร
นี่ครึ่ง รู้เลยใช่ไหมรู้เลยใช่ไหม
โอ้ยมันเยอะไปนะเนี่ย
ใช่ใช่
ตายแล้วหลบลงมา
เจอเหล็กด้วยฮะ
แล้ว แล้วขวดวิลเลจอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว
ผมบอกแล้วว่ามันเยอะจริงอะไรจริง
อ๋อที่ทาง สำรองอาหารไว้ฮะ
เสียงเนี่ยคุณน้องโดนระเบิดเป็นสะใจมาก
อืม
เวน ผมเจอแล้วอยู่ตรงโน้นโอ้โหหนทางช่างยาวไกล
ก็ยืนเฉยๆเลยว่ะเฮ้ยทำอะไรสักอย่างดิ
ให้ผมทำอะไรอ๋อเจ๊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 โอ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้ซอมบี้แม่งโยนผมได้ด้วยครับตกใจเลย
อืม
โอ้
ก็ไม่มีใครเอาอะไรมากินนี่ครับเดี๋ยวเราหาอะไรกินกัน
มัน โอ้
โอ้ผมต้องเอาขวานไปตัดไม้อีกเนี่ย
จังหวะนี้ โอ้ยโรเจอร์
ค่อนข้างเถื่อนอยู่
นี่ตัวที่สอบวิเศษกันยังอ่ะ
ตั้ง ผมมาแล้วผมมาแล้วสักครู่สักครู่
ยังพี่โก้โอ้
ผมมาแล้วผมกำลังเดินทางด้วยความเร็วแสง
ความเร็วแสงนี่มันไม่ใช่คนละ
สักตอนเช้าเดี๋ยวจะถึง
สักตอนเช้าด้วย
ตอนนี้กำลังเพิ่งจะ5 ทุ่มเองนะ
เออ
รู้ได้ไงเนี่ย
ดูเวลาบนฟ้าดิครับ
ดูยังไงวะ
ก็ดูจากไอ้พระจันทร์ไงว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน
โอ้โหนี่มันเป๊ะขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่มันประมาณเป๊ะได้เว้ย
อย่างโหด
มีคนฉลาดเท่านั้นที่รู้
โอ้โหมีซอมบี้ด้วยซอมบี้
อ๋อ เหรอ
ดีอะเอาเฮ้ยผักแล้วมันไม่ไปด้วย
ปักตกชวา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหซอมบี้ถือบ้านเชดเด้โฮลามอส
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เออ
อ้าว creeper creeper แกนะ
ซอมบี้ยังคานดึบดับดึบดับไปอ่ะ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตู้โอ้
โอ้ยดูเลย
อวอร์ดฟ็อกซ์
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับชิบหายแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ
คลิปยังไม่หายผมว่ายังอยู่อยู่
ใครทำไฟไหนตกอะครับ
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย creeper ไอ้เชี่ยมึงจะอะไรกูนักหนาวะเนี่ยโอ้ตาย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 
พี่ พี่ใครทำไฟไหนตกอะ
ตาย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 ไปได้แล้ววะ
ชิบหาย
ซอมบี้ ซอมบี้อยู่หน้าบ้านเลยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ไปคุณครูไป
โอ้ ดับอนาถณที่แห่งนั้นนะครับมีคนส่งเก็บมาให้
ไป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  เอ๊ะผมเห็นหากล่องคราฟไม่เจอกล่องคราฟ
ข่าวร้ายที่ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้
ของเขาอยู่บนบ้านนี่
อ๋อกล่องคราฟอยู่บนบ้านโอเคได้ได้ได้
เอนเดอร์
What are you spend
แอนนา
and
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เว
ไม่ใช่เหรอ
เวเวเว
ของผมหายหมดเลยครับ
อ้าวหายเหรอ
อย่าร้องครับอย่าร้อง
ไปตกเกาะไว้เองหมดเลยเสียดาย
เฮ้ยพีเราจะสิ่งที่เลวร้ายที่สุดว่ะ
คืออะไรครับ
เจอสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเจออะไร
ทางเข้า ทางเข้าไอ้ขวดวิลเลเจอร์จะมีบันไดขึ้นมาใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ที่เปิ้ลแม่งดักรออยู่หน้าบันได
เยี่ยม
เอา
จังหวะนี้
ธนูมาสอยมันดิ
ธนู
มันหิมะก็ได้
มีบอลหิมะอยู่โดไปให้หมดเลยแล้วกัน
หายไม่ไหวเฮ้ยเหลือไว้สักเหลือไว้สองบล็อก
You are the best snowman I want you what you say
เหลือไว้แปดอัน
อ่ะเหลือไว้ให้แล้ว ผมไปช่วยแล้วผมมีแต่ลูกธนูไม่มีคันธนู
ผมไปชั่วแล้ว
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ
ผมไป ไม่รู้เหมือนกัน
ใกล้เช้ายังครับ
เรายังไม่หามองไกลๆไม่เห็น
ยังเลยยังเลยยังไม่เช้าเลย
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเลย
อารมณ์พอๆ เลย
เลยเลย
ล่วง
เลยเลยเลย
เฮ้ยพี่มายัง
แป๊บนึงผมไปช่วยด้วยเดี๋ยวขอเก็บอาหารแป๊บนึง
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า
อะไร
แถวนี้มีอะไรมีเตาผิงอะ
นั่งรอแล้ว
ผมไปหาแล้วครับ
เดี๋ยว
ดีมาก
ขอเวลาสัก 3 นาที
ผมครับ โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วงขอเวลาสัก3 นาที
ไม่ต้องชมโรโถไม่ใช่เลยครับจังหวะนี้
โอ้แสดงว่าแก่จริงอะไรจริง
เลยครับ อายุรุ่นไหน
เนี่ยนะครับของแท้แน่นอน
พอๆกันนะครับ
เออ
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
ใครเนี่ยน่าสงสัยมาก
เฮ้ย
แต่สงสัยมากนั่งเป็นสังคังอยู่
อะ
อันนี้นี่เอาไอ้นี่มาให้ครับ
น่ารักมาก
นั่งเป็น <laughs> เอนเดอร์บอกนั่งเป็นสังคังนี่งงเลย
ไป เจาะ
แล้วพี่ครูอยู่ไหน
เจาะเจาะ
อยู่ในบ้านนะครับกำลังทำถ่านเดี๋ยวนะ
เฮ้ย creeper ลวง
เรื่องฝีมือเว้ย ฝีมือก็ต้องมาพร้อมหน้าตา
เหรอครับผม โอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ขัดกันอย่างรุนแรงครับ
ฝีมือ ไม่ใช่ นึกว่าจะบอกว่าฝีมือมาพร้อมกับความสามารถเนี่ย ความสามารถและขอบไข่ที่เต็มร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็บอกว่าไอ้เนี่ยคงเป็นคน ลงตัวเองจริงเหรอ
เต็มเต็มครับอย่าให้พูดโอ้
ว้า เรารอพรุ่งนี้เช้าดีไหม
ผมว่านี่ต้องหาอะไรเนี่ยไม้อะไม้ไม้อ๋อนี่ไง
โอ้
มีวิทย์ด้วยเว้ยมีวิทย์ด้วย
What the fuck บูม
มีวิทย์ด้วยอ่ะ เอาไงดีครับพี่
เอาแล้วไง ชิปหอยนะครับแมปไอโซนนั้น
ชิบหอยมีหอยเลยครับ เดี๋ยวผมหอยก่อน
หอยก่อน
ไม่พิษเนี่ยดีดี
ตายตายตาย
ผม
เยี่ยมครับ
ใจเย็นใจเย็นทุกคน
ยูวิน
หายใจลึก
หายใจได้ลึกฝืด
ๆหายใจ
ผมว่าผมนอนดีกว่า
อันนั้นปวดขี้อะ
โอ้
จังหวะนี้
สภาพที่เห็นก็คืออะไร
อ้าวโหเอนเดอร์เอาเตียงมาครับ
นอนนอนนอน เอนเดอร์ทุบเตียงออกไปแล้วเห็นบอกจะรื้อบ้าน
ใช่ ยังอยู่ที่เกาะวิลเลจเนี่ย
จะรื้อเลย
โอ้โหแล้วไปอยู่สักไกลเลยนะ
เออก็เดี๋ยวเราจะได้มีเป้าหมายไงตั้งเป้าไว้ไง
โอ้แม่เจ้าซอมบี้
ไม่เมื่อเป่าไม้มีไว้ให้กลำ
ซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้อยากตีออกแล้วอ่ะเอ้ยตีออกแล้วใช่ไหม นี่เนี่ย
เนี่ยผมลองเหล็กหลอมเหล็กให้พวกคุณอยู่
ตาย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 
กงสู้ๆพี่กงสู้ๆมันตามเราอะ
<laughs>
ผมนี่ขึ้นบ้านเลยโอ้ยโอ้โอ้ขึ้นบ้านไม่ได้โดนล้อมหน้าล้อมหลัง
ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หืม
ซอมบี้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 โอ้ยโอ้ยเอาเอนเด
เดี๋ยวผมเปิดทางข้างๆไว้ดีกว่าครับ
เออ
อร์ตาย ตายต่อหน้าต่อตาเชเด้
แล้ว เอ็นเดอร์ตายบ่อย
เลดอี โถเอนเดอร์
ไม่เลยเอนเดอร์ไม่น่าจะลาจรไปเลย
เอ็น
ผมตีไอ้นี่ออกมาแล้วครับเป็นทางกับดัก
เอนเดอร์คุงครับผมซิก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 
เดี๋ยวเพลง
เอ็น
เฮ้ยเช้าแล้ว 6 โมงแล้ว
อะไร เพลงอะไรครับผมแต่ว่าผมเกิดตามไม่ทัน
อ๋อไม่เป็นไรครับเพลงมันค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควร
โอ้โห
เนี่ยเอนเดอร์ผมเผาเหล็กมาให้แล้วเอาไว้ตรงนี้
ตายละของหายหมดเลย
ไหนครับเด็กอยู่ไหนเอ่ย
นั่นน่ะเด็กอยู่ในกล่องนะ
เด็กอยู่ในกล่อง
เด็กอยู่ในกล่อง
เด็กอยู่ในกล่องไม่ได้ไปไหน
เด็กอยู่ในกล่อง
ก็จะ ก็จะ
นี่ฟังจากเสียงผมรู้เลยว่าคุณเล่นอะไรกัน
โอ้โห
ผม
พี่โคแกล้ง
กำลัง มีเทศกาลนะเทศกาล
เทศกาล
<laughs>
มัน โอ้โหมันจัด
เทศกาลเทศกาลแบบว่ามันเก่ามาก
มันเก่าไปแล้ว
โอ้โห
Time to style
Time to say what the hell
เชด ทำดำไม้เลยครับ
Ender แล้วจะทุบจะให้ทุบบ้านเลยเปล่าจะได้เอาไม้ไปเลย
ไป พี่กุ้ง ไม่ไม่การทุบบ้านมันแบบมันปกติเกินนะพี่
อ๋อทำไงระเบิด
ทำ พูดอย่างกับตัวเองพูดอย่างกับตัวเองไอ้นี่เลย
นี่คุณครูไปเราไปที่บ้านวิลเลจก่อนเดี๋ยวผมกลับมาจัดการบ้านให้
อ้าวเชี่ยกลายเป็น
อ๋อได้ได้ได้
bottle หมดเลย
ปลาช่อน
ปลาช่อน
bottle
ปลาช่อนกับผีอะไรล่ะ
ปลาช่อน ไปครับพี่
เขาบอกพอตเท่าพอตเท่า
เอาปลาท่อปลาท่อนี่หมายถึงขวดโหล
ก็ใช่
หรือปุ่ม
bottle ปุ่มมาปุ่ม
button
อยากกิน
หรือตูด
หรือตูด
button ครับมันนั่นมัน bottom ฮะ
ตูดตูดเลยเหรอครับเอนเดอร์ครับมาครับมา
เอนเดอร์ชอบมากเลยครับ
เอ้ยเฮ้ยคุณครูชอบปะ
เอนเดอร์ผมไปรอที่ตรงนู้นแล้วเรารอที่ทางช้างเผือก
ลอง มาที่ทางช้างเผือก
ฉันจะไปรอตูดนายที่ทางเช้า
ยังคง
คุณครูมีดาบไหมเอ่ย
เอ้ยเอาเฮ้ยชิบหายอุ้ยตกใจครับ
ผมมีธนูมีธนูผมมีธนู
เมื่อกี้ผมแหงนขึ้นไปผม
ผมมีดาบเล่มหนึ่ง
ดาบปราบเกย์
ดาบ
ดาบอัพเกเอนเดอร์
ยังคงได้ตุยตูดนายข้างห้องน้ำชาย
ปาเอนเดอร์ครับ
พี่เอาไป
เย่ เย่เย่
พี่ข้างหลังอ่ะ
ทำไมเอาดาบให้ผมนะครับ
แกได้ธนูทั้งวันเลยเหรอ
อ๋ เอ๊ะ
ใช้ธนู
เล่นธนูมันมีแต่พวกแบบไม่กล้าบูใกล้ๆเว้ย
เอ
ซึ่ง
อ๋อ
อ
โอป้าเล่นสายยิงไกลเหมือนกัน
เป็นสาย ปอดนะ
อันนี้คือเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องสร้างบ้านเพิ่ม
ใช่ก็ดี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 
คุณดูบ้านที่ผมนอนดิแม่งพังไปแล้ว
เยี่ยมเลย โอ้กระจายเลยอะ
เนี่ยเหลือแต่ที่ระลึก
ความข้าวกู
ฟาร์มข้าว
เฮ้ยอะไรเสียซ่อมได้
ซ่อมได้อะไรก็ซ่อมได้
ซ่อมได้ โอ้ยเพลงเก่ามากเลยอะ
เฮ้ย บ้านนี้เลยแล้วกันนะครับ จังหวะนี้แล้ว
ผมไม่ไหวแล้วครับผมไล่เก็บฟาร์มข้าวชาวบ้านนะ ผมเกิด
ตายละ
เราต้อง
อารมณ์ตอนนี้
มันนะครับ เขาเรียกบริษัทซ่อมบ้านมาที
ฮะ
เฮ้ยเนี่ยผมจะนอนหลังคาเลยครับบนหลังคาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมา
นอนบนหลังคาเลย
ใช่ครับนี่เลยครับ
ค่ะ
โคตรโหดครับ เดี๋ยวนะแล้วไอ villager มึงอยู่มาทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย
มันมี villager ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ villager ครับคุณผิดขออภัยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนูจะเดินผ่าน
อะไรอะไร
ก็
แบบโหดเถื่อนมากเมื่อกี้ล่วงลงมาแบบ
ไม่คือคุณตก
เมื่อกี้ผมตกกันแหละ
เฮ้ยแถวนี้มีถังลาวาด้วยครับ
เอเราต้องปักไฟอะเราไม่มีไฟเลยของในบ้านนั้นเอนเดอร์ไปเอามาหมดหรือยังเดี๋ยวให้ผมไปช่วยเอาไหม
เอิมของในบ้านเหรอ
ของอีกที่หนึ่งอะที่คุณจะย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
ของในบ้าน ยังไม่หมดยังไม่หมด
เราตัดไม้เอาไม้ไปทำท็อตกัน
ก็แล้วแต่
คุณครูส่งไม้มา
ฮะส่งไม้อะโอเค
ส่งไม้ไป
ก็
ได้เอาไป
ไม้ของเจ้ามา
ส่งไม้อย่างเดียวพอครับผมไม่ส่งไข่ให้คุณหรอก
ส่ง <laughs>
ผมไม่พูดอะไรเกี่ยวกับไข่นะ
อ้าว
ผมรู้เอนเดอร์นายจะสานสัมพันธ์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมรู้เจตนาเอนเดอร์
ผมรู้
ได้ flint and steel มาแล้ว
เอนเดอร์พยายามจะสื่ออะไรเราเข้าใจ
นี่เงียบเลย
ไม่เป็นไรเอนเดอร์ไม่ต้องบอกก็ได้
เดี๋ยวนะคือผมไม่ได้พูดอะไรนะเมื่อกี้
เอนเดอร์
<laughs>
พี่เข้าใจเว้ยเดี๋ยวก่อนเอนเดอร์
ผมนี่ยกเบียร์ยกเบียร์ซดเลย
ผมนี่ยกขวดเลย
ซดเบียร์เลยทีเดียว
หน้าเหมือนพวกพนักงานดราม่าไปที่บาร์ อ่ะ
ตายแล้วไฟเกือบไหม้บ้าน
มันมีไฟด้วยเหรอ
นี่ครับไฟแช็กเนี่ย
มันมีไฟแช็กด้วยเหรอ
นี่ครับ
เล่นไฟแช็กอะไรพี่ส่งมาเลยจริงๆเด็กไม่
ไม่ให้
เด็กไม่
เนี่ย อุตส่าห์ให้ดีๆเลยนะครับทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
เด็ก ได้พี่
คุณมาทำร้ายฉันทำไม
คุณมาทำลายฉันใช่ไหมอ๋อแสดงว่าพวกคุณตุ๋ยกันอยู่โอเคโอเคผมเข้าใจ
พี่
อุ้ย
ฝากด้วยแล้วกันนะเอนเดอร์เอาให้เสร็จในดอก
ฟังเอง
ฝากอะไร
เดียว
โอ้โห
ไม่เกิดทุ่งดอกกุลิลลี่เดี๋ยวนะดอกกุหลาบดิ
โอ้โห ดอกลิลลี่บานเลยเหรอ่ะโอ้โห
ดอก
ดอลิลลี่ภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่ายูรินะครับใช่ป่าวะ
อ๋อน่าจะเป็น
แล้วกุหลาบ
น่าจะเป็นดอกทางตะวันแล้ว
ดอกทานตะวันนะ
เอาทานตะวันก็กินได้ใช่ป่ะ
ใช่อร่อยมาก
เอาเด็ดเด็ดแล้วรูดปื้นแล้วออกมาเคี้ยวได้เลยทุย
อืม
นั่นเมล็ดทางตะวัน
พี่
ครับ
เราท็อปมาแล้วไปปักซะ
เดี๋ยวผมเก็บอาหารสักครู่ได้ไหม
พวกเรามาตุยตุยด้วยกันนะครับทัลโล
ตายแล้วพี่ครู
หืม
ไอยเราลองร้องเพลงนี้ใหม่พวกเรามาตุยตุยด้วยกันนะเอนเดอร์คุง
ฮะ
โอ้โหตรงตรงเลยนะ
<laughs> ความเป็นเกย์อร่อยที่สุดก็คือ
เฮ้ย
ตืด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 
นี่มันพระนี่มันเพลงคุณเลย
ฮะ
เพลงนี้มันคุ้นๆนะครับผมเกิดทันฟังทันดูทัน
ต้องถามว่าไอ้เนี่ยคงไปไหนอะกำลังเคี้ยวข้าวอยู่แล้วคุณครูก็ร้องเพลงประมาณอย่างนี้มา
เอนเดอร์ไม่เป็นไรครับเพลงมันคลาสสิกเดี๋ยว
เอนเดอร์ รีบไปดูซีดีเลยเดียว
อ๋อเอนเดอร์อยากจะเอาเวอร์ชั่นเพลงแบบเกียร์กำลังปลูกข้าวเลยไหมครับเดี๋ยวผมหาเพลงให้แป๊บนึง
ฉันปลูกข้าว
เดี๋ยวให้ผมค่อยร้องตอนนี้ผมขี้เกียจร้องผมเริ่มเหนื่อยแล้วร้องไปหลายเพลงเริ่มเมื่อยแล้ว
โอเคผมได้ของมาเยอะเลย
คุณโอ้สวัสดีไอ้นั่นโกเลมไม่เคยช่วยทำงานอะไรเลย
ทำไมถึงเริ่มเมื่อย
เอนเดอร์มาชูหลังฉันสิ
นี่คือการกินข้าวอัดหน้าคลิป
<laughs> ทำไมนายโหดร้ายอย่างเงี้ยนายทำกับเราอย่างนี้ได้
โอ้ย
เสียใจ
ผมมาแล้วผมเอาอาหารมาให้แล้วครับใจเย็นนะ
เอาอะไรนะเอาน้ำหมากไปไม่เอา
น้ำมา
เอาไป เอาไป
อาหารฟังยังไงวะ
ผมไม่ได้ตาฝาดแน่ไม่รู้ใครได้ยินเหมือนผมมั่งเขาบอกน้ำหมาก
ผมได้กินอาหาร
เหรอโอ้ชิบหายแล้วกูแก่
ไม่ใช่น้ำมา
อ๋อสไลด์หนอน
มาคุณครูมีแล้ว
บอกว่าเอาอาหารมาให้แล้ว
เอ้ยคุณครูครับอย่าเพิ่งปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้ให้เกลี้ยงก่อนดีไหมอะ
อ๋อ เอาเหรออ๋อขุดก่อนนะ
มันรกมากเลยว่าแต่พีกุ้งไปไหนอะ
นี่ไงเอาอาหารมาให้ก็พูดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปักหวาดด้วยดิ
ปักหวาน
ปัก หวานได้เห็นด้วยกันใช่ไหมอยู่ไหน
ปักหวานแล้วปักหวานแล้ว warp เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
นี่นี่นี่ เนี่ยปีฟูครับ
เอาแตงโมมาให้ผมทำไมครับผมไม่ได้อยากกิน
ก็เผื่ออยากกินนะครับ
ผมมีเห็ดอยู่แล้วผมมีเห็ดของผม คุณมีหอยของคุณก็พอแล้ว
คุณเป็นทีโม่ใช่ป่ะ
ปักเห็ดอันนี้นี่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 เอนเดอร์มาลงมาเอามาข้ามมาลูก
เฮ้ยเรามีอยู่แล้วไม่กินยิงเว้ย
มองมอง ยิงด้วยแม่
ก็รู้ ก็มองอย่างนี้เว้ยพี่มองข้างบน
จังหวะนี้
พี่ก็มองอย่างนี้เว้ย พี่
ฮะ
พี่
อะไร
พี่
เฮ้ยเฮ้ยอูเดอะแมทริกหลบได้อ่ะบอลหมดรู้เลยจังหวะนี้
ก็ยิงเว้ย ก็ยิงครับต้องมองจากโอ้ โอ้
อะไรเอนเดอร์โดน skeleton ฆ่าโอ้ยเจ็บ
เดี๋ยว เห็นกุ้งเดี๋ยวเห็นกุ้งเห็นกุ้งตัวขาดครึ่ง
<laughs>
เป็น
ใครก็ได้ค่ะมันไม่มีหินเอาหินมาให้หน่อยผมจะคาบขวาน
กินเหรอเดี๋ยวนะผมไม่มีครับ
ก็มีครับ
เอนเดอร์ขวาน
ผมไม่
มาแบบยิงๆกับ
ขวานขวาน
นัดนะ
ขวาน อ่ะฮะ
รับนะอุตุนี่
ให้หินมาไม่ได้ให้ขวานมานี่หว่า
แล้วคุณบอกอยากได้หินคุณไม่อยากได้ขวานแล้วคุณอยากได้ขวานคุณต้องบอกว่าคุณอยากได้ขวานคุณ
นึกว่าจะ เอาขวาน
โอเค
ไม่ได้อยากได้หิน
อ๋อโอเคงั้นผมผิดเองโอเคผมขอโทษ
พูดอะไรให้สับประสน
ผม
โอ้
ผิด
ใครยิงวะ
<laughs> ไม่รู้ว่า skeleton ยิงมั้ง
เนียนมากพี่เนียนมาก
โอ้ เฮ้ยผมไม่ได้ยิง
ไม่เชื่อ
จริงๆไม่ได้ยิงเนี่ยถือแอปถือแตงโมอยู่
ถ้าเราฆ่าแกมีธนูมานะ
เฮ้ยจริงๆ
ห้องน้ำชายเสร็จแกแน่
โอ้
ห้องน้ำชาย
ผมมีธนูแต่ผมไม่ได้ใช้จริงๆถามคนดูได้เลยครับ
อ๋อ
พวกเรามาวิ่ง <laughs> วิ่งด้วยกันนะ
จริงๆครับ
I see you now I see you I see you everywhere
เอาแล้วมันไม่มี
มองตลอด
stick จริงๆเหรอครับแล้วกล่องครับอยู่ไหนครับ เอนเดอร์แล้วเอนเดอร์เอาบ้านตรงไหนเนี่ยเอนเดอร์
ผมมีมา
ผมเอาบ้านที่มันกว้างๆไง
ไม่ผมจะเอากล่อง
แล้วบ้านไหน
craft อะกล่อง craft อะกล่อง
นี่
craft อยู่ไหน
เอาเนี่ยบ้านผมครับ
นี่กองครับมีนี่เอ้ยนี่บ้านเราเว้ยพี่
ตกลงบ้านใครกันแน่เนี่ยผมงงไปหมดแล้วพวกคุณเอาสักอย่างหนึ่งดิ
เอาผม มาทีหลังต้องได้ก่อนนี่ครับ
เฮ้ยเราเป็นคนวางเตียงกับวางหีบแล้วก็วางของนะ
เฮ้ยให้เกียรติคนมาทีหลังดีครับต้องได้ก่อน
เอ้ยคนมาทีหลังต้องเลือกเองสิ
เอาตกลงกล่อง craft อยู่ไหนครับอย่าเถียงกันเอากล่อง
เนี่ย
craft อย่างเดียวพอครับเดี๋ยวไปเถียงกันหลังไมค์ก็ได้
หลังใหม่ตอนนี้ก็อยู่หลังใหม่กันแล้วนี่
แค่กล่อง craft นี่ผมก็ปวดตับแล้วพวกคุณไม่ทำให้ผมเนี่ยผมเดี๋ยวคราวหลังผมหมั่นไส้ทำเองแม่งเลย
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวนะสักครู่ผมทำงานอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยว
งานอะไรระดับชาติ
ปล่อยนาย AFK ก่อน อย่าหลุดนายา เอนเดอร์ครับผมรู้เอนเดอร์คิดอะไรอยู่อย่านะ
เป็นไงล่ะรู้
อะไรไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดด้วยเสียงสูงด้วย
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อเอนเดอร์ตกลงว่าให้ผมตัดทั้งหมดเลยใช่ไหมต้นไม้เนี่ยผมจะตัดทั้งหมดเลยนะโอเคได้
เย่
เยี่ยมเลยครับจังหวะนี้
แล้วอย่ามาเสียเอ้ยเสียใจทีหลังโอ้โหเมื่อกี้เกือบพูดไปแล้ว
เดี๋ยวอะไรครับ
เสีย
เสียตืดเลยครับเสียไข่
จะพูดว่าอะไร
ตูดนี่คือการเซ็นเซอร์หรือตูดครับ
งั้นผม
อ๋อเสียตูดระวังระวังอย่ามาเสียตูดทีหลังครับ
เสียพูดเลยเดียว โอ้ โอเคผมอยู่บ้านนี้ก็ได้ครับยอม
พอแล้วครับนับวัน นับวันมันจะเริ่มแบบว่าไม่เป็นอันจะกินจะนอนแล้วครับเนี่ยไม้เยอะเลย
ไม่ได้กินแล้ว
แค่นี้ครับ
นึก
ไปเยอะก็ไหมซ่อมบ้านไงซ่อมบ้านให้คุณครูเขา
เหรอ
บ้านผมพังเตียงผมหายด้วยแม่ง creeper ระเบิดบอกกูขอขโมยไปด้วย
แพ้ ได้แพ้ต่อไป
เอนเดอร์บอกเอ้ยไม่ใช่ไอ้ creeper บอกว่ากูขโมยไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่อนข้างเป็นคนดีนะฮะเขาค่อนข้างที่จะมาทำลายบ้านให้ผมซ่อมเอง ไอ้ซักกะหมา
ทำลายบ้านให้ผมซ่อมเองเลยนะ
ใช่ ซ่อมได้เลย
อุ้ยแอปเปิลโอเคผมอยู่บ้านนี้แล้วกันนะครับ
เอนเดอร์จะให้เอาไม้ไปรวมไว้ตรงไหนครับหรือว่าจะใช้แยกกันหรือจะใช้รวม
ปักหลักแล้ว
นอนสบายเลย
ตามสบาย
มันไม่มีตามสบายมัน มีแต่ท่านั่งอย่างเดียวเอาอะไร
นอนสบายพัก
น่าว่าแล้ว
ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้
ต้องเล่นมุก
เฮ้ยมืดแล้วครับ เอนเดอร์ครับเตียง
เอ้ยผมว่าเข้าบ้านกันไหมครับ บ้านผมนี่แบบว่ากระจุยกระจาย
เตียงอยู่ในหีบเนี่ยใช่ไหม
มันเริ่มมืดแล้วฮะ เดี๋ยวผมไอ้นี่อยู่ทำไอ้นี่ก่อน